คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้างภาพแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าผมนะครับ เหมือนผมไหมครับ ดูหล่อกว่าปกติใช่ไหมครับ ก็คือผมใช้ตัว AI ในการสร้างตัวปก YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ huggingface.co นะครับ เสร็จแล้วกดเลือกคำว่า Photo Maker ให้เราอัปโหลดรูปหน้าเราขึ้นไปนะครับ เราจะเอาหน้าเราไปใส่ในตัว AI นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รายละเอียดนะครับ โดยเขาจะให้ใส่นะครับ ตัวอย่างประมาณนี้ครับ a photo of a man or woman นะครับ แล้วก็ IMG นะครับ เขียน IMG ด้วย ซึ่งตัวอย่าง prompt เนี่ยเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้อะไรประมาณไหนนะครับ ใส่รายละเอียดลงไป เสร็จแล้วก็เลือกนะครับว่าเราอยากจะได้สไตล์ของรูปภาพเนี่ยประมาณไหน ของผมจะเอาเป็น Fantasy Art นะครับ เสร็จแล้วก็กด Submit นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างมาให้ 2 อันนะครับ ซึ่งผมก็เลือกอันเนี้ยนะครับ ดูน่าจะใกล้เคียงสุดละ ซึ่งเวลาที่เราจะไปทำปกเนี่ยนะครับ ฉากหลังเนี่ยมันอาจจะดูเล็กเกินไปถูกไหมครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือนะครับในการที่จะขยายนะครับฉากหลังให้มันคล้ายๆกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้ Canva นะครับ Canva เนี่ยมันจะมี Edit Photo นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกนะครับ Magic Expand นะครับ มันจะขยายฉากหลังนะครับ ให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับ ซึ่งก็เสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าประทับใจมากเลยนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยครับ แล้วก็ฟรีด้วย